สวัสดีตอนแลงๆครับพี่น้องครับ บัดนี้กะ กำลังสิ พอพุ่มพูนะครับ ประมาณใกล้สิทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวรอเวลาอีกจักหน่อยครับ ก็สิ มายาม เบิ่งบ่วงนะครับ แล้วก็สิ สั่นตอกเบิ่งนำนะครับ แต่ว่าสิเข้าไป เข้าไปฮอดไม้นี่ก็สิสั่นตอกเบิ่งก่อนล่ะครับ ว่ามันสิมี หนูเข้าตอกเราบ่เนาะครับ ว่าสิมีแต้มมีผลงานบ่ ก็รอชมนำกันครับผม โอ้แมงก็หลายครับ มื้ออื่นมีฝนครับ ย้านมันตกตั้งแต่ดึกๆพู้นล่ะครับ เห็นรอยหนูใหญ่ครับเลยอยากออกมาเบิ่งครับ ถ้าไปลุ้นนำกันเลยครับผม ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ หนูค่อนข้างที่จะแคะเนาะครับ เพราะว่าเขาเจ้าย้ายเข้ายิงนะครับ ผมก็เลย หรี่ไฟตั้งแต่เริ่มเข้าหมายเลยครับ คือเข้าหมายเงียบเงียบแล้วก็หรี่ไฟอ่อนอ่อนครับ พยายาม บ่แยงไป บริเวณที่คิดว่าหนูจะอยู่นะครับ เราก็ค่อยค่อย ส่องทางไปแล้วก็ค่อยค่อยยะเข้าหมายครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งครับกับหมายหนูตื่น ก็ค่อยค่อยเข้าไปครับ เฮ็ดให้ อ่า หนูบ่ตื่นเรานะครับ ก็มีโอกาส ได้ตัวเพิ่มขึ้นเนาะครับผม ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งครับวิธีนี้ครับ ฮอดหมายแล้วครับผมกับตอกชีวิตชนบทเราคือเก่าล่ะครับผม ลองสั่นกันเลยครับ จังหวะนี้หนูก็เข้ามาครับ กำลังว่าสิยิงครับ แต่พอแยงไฟใส่มันก็ตื่น มันก็เลยไปครับ ยิงบ่ทัน พอแต่หนูเข้ามาใกล้แล้วก็จะสั่นค่อยลงนะครับ เพราะว่าหนูอยู่บริเวณนี้แล้วก็ เพื่อที่จะให้หนูมันเข้ามาเบาๆนะครับ ถ้าเราสั่นแรงหนูมันจะเข้ามาแรงครับ แต่ว่ามันจะไปไวครับ เราจะยิงบ่ค่อยทันนะครับ หนูขยับออกมาทางขวาครับ เริ่ม ยับออกห่างแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันตื่นไฟครับ ต้องสังเกตดีๆครับ บางเทื่อหนูเข้ามาแล้วเราแนมบ่เห็นครับ ถึกนิดเดียวครับ ยิงไกลเลยครับจังหวะนี้ หลุดครับ หลุดแล้ว ถ้าเกิดบูทผมเสียเป็น แม่น ขออนุญาตจัดการก่อนครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยบ่เข้ามาหาต่อครับอ้อม เลียนวนอยู่หนูเท้า โอ้เกิดมันยิงบ่ถึกครับยิงถึกตัวครับลอดท้อง ถึกมิลเดียวครับ จัดการก่อนครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ กำลังงามๆครับนี่ เป็นหนูเมียครับ ยิงลอดท้องนะครับยิงถึกหนังท้องครับ ถึกตะหนังเลยครับ ผมเลยเผามาเหยียบหางไว้ครับ ขาดพอดีครับหนังขาด เกือบเป็นบ่ได้กินครับ ก็มีความมันมาฝากครับค่ำคืนนี้เนาะ แต้มแรกครับผม ตอก กูเก้าครับผมตอกชีวิตชนบทครับ กูนี่มันครับ กูนี่น่าจะได้ สามสี่แต้มนะครับ เพิ่งเฮ็ดนะครับ จังหวะแรก จังหวะแรกมาไกลครับเหรียญมานี่เรา เขาแย่งไฟใส่มันเหรียญออกไปเลยครับ วันนี้ผมสั้นโดนเติบบ่เขาครับ ก็เลยแย่งออมไปไกลเองสิครับ เห็นแต่อัน ไปอยู่พุ่นครับ แย่งไฟใส่กับลูกเก่าหญ้าครับ เร่งหัวกลับขึ้นมาบัดนี้เร่งปืนขึ้น หันไปก็ตัดสินใจยิงไกลเลยครับ เป็นแต้มครับผมนี่ ความงามเนาะ ฝากผลงานไว้นำเลยเด้อครับผมนี่ ตอกชีวิตชนบทครับ ตอกบ่งามหรอกครับแต่ว่ากะพกไว้กับพอได้อยากได้กินครับผม ครับพี่น้อง กะตอนแรกผมว่าสิยามบ่วงเนาะ มาที่นี่ไปเบิ่งแล้วว่างานหนูน่าสิ บ่ทันออกครับก็เลย สั่นตอกนะครับ มีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแต้มหนึ่งครับคืนนี้ หนึ่งแต้มงามๆนะครับ พองามๆครับผม กับตอกชีวิตชนบทเฮานี่แหละครับสั่นตอก ยิงระยะไกลครับตัวนี้โอ้ย แฮงเสียวครับเพราะผมบ่เคยยิงไกลนะครับยันยิงบ่ถึก ยิงหลอดทองครับ ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ พอมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวเราจัง ยามนำกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคืนนี้ก็ คือสิมีเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเราจังยามนำกันมื้ออื่นเช้าครับ หนูน่าสิยังบ่ออกครับผม เทื่อได้ไปกรีดยางเนาะครับผมก็บ่อยากอยู่ดึกครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสองทุ่มครับ หนูน่ะน่าจะทันออกแล้วครับเพราะว่าก็ยังบ่ดึกครับ ตัวนี้ก็น่าจะออกมาจากหูเลยครับเพราะว่าผมคิดว่าหนูมันยังบ่ออกนะครับผมก็เลยย่างไป หม่องขวยมันนะครับ ถึงมันบ่หก ไอ้มันมีเป็น หม่องเพิ่นทางยิงเก่านะครับ มันก็เลยพอย่างเข้าไปได้เงียบๆครับ หนูบ่ตื่น สั่นก็ ใช้เวลาจักหน่อยครับประมาณจักสามนาทีครับ หนูเขา แต่ว่าแฮ่ง บ่เข้ามาหาโดยตรงนะครับหนูอ้อมหนูค่อนข้างที่จะ อ่าคนกวนดูครับเพิ่นกองเขายิงครับ รอติดตามตอนเช้าครับ จังมายามนำกันครับผมมายามมาลุ้นนำกันเด้อมื้ออื่นเช้าพี่น้องเด้อ สำหรับคืนนี้ก็ เป็นการหากินแบบ สั่นตอกนะครับใส่ตะบ่วงยันพี่น้องเบื่อนะครับเปลี่ยนเป็นสั่นตอกนำก็หาหนูก็มีหลากหลายวิธีครับสั่นตอกแหน่แอวแหน่ใส่บ่วงแหน่ใส่กับแหน่ครับก็ ประมาณนี้แหละครับค่ำคืนนี้หนึ่งแต้มงามๆครับ กลับก่อนครับผมเจอกันมื้อเช้าครับ